โอ้ <coughs> สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับครับ ทางช่องทีมงาน_ขอบตาดำนี่จอดรถเป็นครั้งที่3แล้วครับ จอดเป็นครั้งที่3แล้วครับ ยังหาไม่ได้เลยครับ หาเบิ่งครับเฮาสิได้อีหยังนะครับ
ไปบ่ได้
บอสโจบอกจอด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 พะนะ3รอบแล้วท่านได้อยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สิได้อีหยังสิซื้ออีหยัง ไปเฮ็ดอีหยังอีก
ปลาเลย
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาคือเก่านะครับ
ไม้ปั่นเลยครับ
คืนนี้ชมฟรีนะครับสอดแจ้งครับ
ปั่นเลยจ้าแตงโมปั่นเลยนะครับ
ชมฟรีสอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ อยู่ไสก็ไอ้จังหารบ่ หรืออยู่ไสก็คืออำเภอหยัง อำเภอหยังอะ
โอ้ย ชุมพวงชุมพวง
อำเภอหยัง ชุมพวง
โอ้ยปล่อยวางมองนี่หรอก
มันเป็นตลาดแบบตลาดนัดเนาะ
ตลาดซับเอส
<coughs>
นี่
พุ่นแล้วไปส่องพุ่นวะ โอ้นี่ก็มีแต่ปลานิ่นไหม
เอาไปแล้วครับ
ซื้อปลาทูไหม <laughs> หาแนวห้องท้องเพิ่นวะ โอ้รถไฟมาเลย แต่ย่านคักไหม ย่านเนี่ย เบิ่งหนังฝรั่งหลายนะ แบบมันแล่นปุ๊ดมาไหม
ปลาไม่จ้าไก่ไม่จ้า
เพิ่นว่าซื้อปิ้งไก่ไปให้เพิ่นนะมันปิ้งตับเนาะ เห็นบ่
อ๋อนั่งคุดอ่ะ
โอ้นี่ปลาอีสานเฮาตัว ปลาดเบิ่งไง
บ้านฝนตกแล้ว
โอ้นี่ไหมจังซี่ ตำป่นเคยกินบ่
เอานี่มาห้อง
นี่แล้ว
สองถุงบ่
ไปขัวบ่
เนี่ย
โอ้ตำป่นก็แซ่บเด้ เขียดจะหน้าไหม เอ้ยเขียดอิหยังก่อนเขียดอีโม่บ่ เอ้ยหมกอ่ะ
เอาอยู่บ่
เรากินเป็นบ่ เราบ่กิน เรากันนี่ไหม
เอา2 โล
ปลาขาวไหม
ว่า
อันนี้คืออันนี้ยังกินนู่นนะเนาะกินนู่นแดง
กินนู่นยังมือ ตรงไหนเขาขายปลาช่อนสดมีไหมพ่อ ไม่ปลาที่เป็นตัว ตัวเป็นๆน่ะ
ไม่มีตรงไหนก็มีไม่มี
มีแต่ปลานิล
ไม่มีตรง
อืม
เขาเจ้าใส่เป็นถังบอกว่า ถังน้อยๆไหม ปลาแล้ว
บ่มีนี่ถามเรานี่บ่มีเลย
เราเป็นเจ้าของตลาดดิเฮ้ยเราขายอยู่นี่ประจำจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ซื้อปิ้งไก่ให้เราบ่
ปลาจ้าไก่จ้า อะไรไม่จ้า
โอ้ยปลาขาวไหม ปลาขาว
เราก็มีเหยียบอยู่
นี่แล้ว เอาหน่อยคือมีออกซิเจนไหม
บ่ปลานิลไม่ไหว
บ่ นี่แล้วมันคือเป็นถังออกซิเจนเหรอเนี่ย
ว่าเขาไม่ใช้ถังออกซิเจนนี่
เตือนมีอันอื่นมานำอ่ะโอ้ย พากันเฮ็ดไปทั่วทีบเว้ย รถไฟมาจังใดนี่ <laughs> ย่างนำบ่ได้ดอกเว้ย หม่องย่างดีๆมีบ่ย่างเว้ย โอ้ย เห็นบ่อ๋อ โอ้ย
เขาสดไหม
เออ
บ่มีดอกปลาคอ
มันตรงตลาดใหญ่ๆเนาะ <coughs> ไม่คิดว่าจะได้มาเดินแบบนี้ โอ้ยอันนี้ไหมแมงดาเป็นกองเลยมันจังบ่วะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ยังกว่ามดแดง ชมฟรีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
ร้านนี้อะไรไปอยู่เข้าไป
เรียบร้อยเป็นทรง ฮะ <coughs> ของคุณบ่ <coughs>
เนื้อ5 บาทรวมได้จ้ะพี่
สามตลาดแล้วพี่น้องครับ ท่านในฮอดอยู่ครับ
60 บาทแล้วเลยจ้า 60 บาทข้าวเหนียว5 บาทจ้า ต้มปลาถุงละ30 5 บาทรวมได้จ้า30ค่ะข้าวเหนียว5 บาทไหมคะ
โอ้ย มีหอดใบย่อไหม ใบยะนางสดๆเลยวะ
ตลาดนี้ไม่มีขายปลาช่อนสด
โอ้ยตะกร้าแม่นี่แหละค่ะ
บ่อยเป็นตัวสดๆเลยไหม
แม่ค่ะ
โอ้
ว้า
โอ้ยเราเอามาโตห่อแขนพี่ค่ะ ขายอย่างเดียวบอมาเหมือนนี่ล่ะเมื่อวานนี่ก็บักไลโต
เอาที่ละให้เล่าปลาฉีก
ปลาบ้านทำเลยค่ะหาปลา ปลาธรรมชาติเลย
บ่มีนกเนาะอยู่ไปฝาก หัวนก
แล้วก็มีนะแม่
เท่าไหร่ครับ
30จ้ะ
30
ค่ะ
ปลานิ่นปลานิ่นหน่อย
ต้องเอาเมียนเบิดหลบยังละทอดปลาไป
เอ๊ะ เราเอาไปเยอะเออ
เอาปลาอีกใช่ไหมคะ
อยู่บ้านใหญ่บ้านแม่
สแกนเลยค่ะ สแกนเตาเลยค่ะ
เอานี้ด้วย
อ้าวสองกอง
เอาไปเลย
เพิ่นเอาเบิร์ด เอาสองกองคือเอาไปแล้วไง
เป็นนิ่นเขาเจ้าหาไปเนาะ เป็นนิ่นเขาเจ้าไปหามานะ จากกัน ว่า เราไปเอามาจากกันว่าหันละกว้างเขาเห็นนั่น <laughs> งมมาจากหันละ หัวเราก็ไปตึกอยู่หันละ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ นี่นะ เบิร์ดแอบแสบ โอเคพี่น้องครับมาแรงนี่ พบกันที่ชุมพวงครับ คอราศีมาครับชมฟรีทอดแจ้งครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ มาแล้วฝนมาแล้ว